นี่ทุกคนจ้าจัสมินมีเรื่องอะไรอยากจะมาเล่าด้วยแหละ พอดีว่าไปอ่านหนังสือเจอเรื่องนึงมาน่ะ เป็นเรื่องตุ๊กตาผีสิงของญี่ปุ่นโอคิคุน่ะ มีใครเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ตุ๊กตาผีสิงโอคิคุอย่างนั้นหรอ เหมือนจะคุ้นๆอยู่นะ อยากฟังอ่ะ ลองเล่าให้ฟังอีกทีนึงได้ไหม เพื่อนๆเนี่ยจะได้ฟังด้วย ใช่ใช่จัสมิน ฉันอยากฟังบ้างเหมือนกันนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงน่ะ โอเคได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันจะเริ่มเล่าแล้วนะ เรื่องราวนี้เนี่ยย้อนกลับไปในช่วงคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ที่ฮอกไกโดจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศญี่ปุ่นนะ มีครอบครัวหนึ่ง มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายแล้วก็น้องสาวคนหนึ่ง พี่ชายเนี่ยมีชื่อว่าซูซูกิ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนน้องสาวเนี่ยเธอมีชื่อว่าคิคุโกะ อายุเพียงแค่สามขวบ อ๋อพ่อครับแม่ครับพอดีว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเดินที่ตลาดหน่อยนะคุณพ่อคุณแม่อยากได้อะไรหรือเปล่าครับอ๋อซื้อผลไม้มาบ้างก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะซูซูกิขอบใจนะที่ถามแม่นะแล้วพ่อเหรอครับเอาอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้อผลไม้มาแล้วก็จะไปเดินดูของเล่นสักหน่อยอ่ะอ๋อไม่อยากได้อะไรหรอกนะแต่ว่ารีบไปก็รีบกลับมาด้วยล่ะพ่อแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะนะอีกอย่างนึงเนี่ยคิคุโกะเนี่ยก็อยากเล่นกับนายมากนะรีบๆกลับมาแล้วกันล่ะน้องตื่นจะได้มาเล่นด้วยนะโอเคได้เลยครับคุณพ่อเดี๋ยวผมจะรีบไปรีบกลับนะบ๊ายบายครับไว้เจอกันหลังจากที่ซูซูกิซื้อผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินมาที่ร้านหนึ่งในตลาดอ๋อป้าคะป้ามาเปิดร้านตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะผมไม่เคยสังเกตเห็นด้วยว่ามีร้านป้าขายตุ๊กตาอยู่ด้วยนะมาเปิดนานแล้วจ้าหลานเอ้ยหนูอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะอยากได้ตุ๊กตาตัวไหนสนใจตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยลองเดินชมในร้านก่อนได้นะจ๊ะซูซูกิเดินมองตุ๊กตารอบๆร้านอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้สนใจจนมาเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะโอ้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยดูแปลกตาจังเลยนะถ้าเกิดว่าน้องสาวเราเนี่ยได้เล่นก็คงจะชอบน่าดูเลยอ่ะเดี๋ยวลองถามป้าดีกว่านะว่าตุ๊กตาตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มสนใจตุ๊กตาตัวนี้อย่างนั้นเหรออ๋อใช่แล้วล่ะครับคุณป้าอ๋อไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ล่ะครับตัวนี้นะหายากมากๆเลยนะป้าขายสองร้อยเยนจ้าอ๋อสองร้อยเยนอย่างนั้นเหรอครับเรามีแค่ห้าสิบเยนเองอ่ะงั้นผมไม่เอาก็ได้ครับป้าอ๋อมีเงินไม่พออย่างนั้นเหรอเออเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวป้าเนี่ยลดราคาให้แล้วกันนะห้าสิบเยนก็ได้จ้ายังไงก็ได้ละนุ่มเออห้าสิบเยนก็ได้อย่างนั้นเหรอคะป้างั้นผมขอซื้อตุ๊กตาตัวนี้เลยนะคะเออแปลกจังเลยอ่ะทำไมตอนแรกขายแพงนะพอบอกว่ามีตังค์แค่ห้าสิบเยนดันรับซะอย่างนั้นน่ะโชคดีนะพ่อหนุ่มยังไงก่อนได้ตุ๊กตาไปแล้วดูแลดีๆด้วยล่ะ ครับป้าขอบคุณมากนะครับเฮ้ยจะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะน้องสาวเราต้องชอบแน่เลย
แม่คะแม่คะพี่กลับมาบ้านแล้ว
อ๋อจริงด้วยจ้ะลูกแม่ครับผมกลับมาบ้านแล้วนะขอบใจนะจ๊ะลูกที่ซื้อผลไม้มาฝากแม่น่ะโอ้ว่าแต่นะแล้วตุ๊กตาตัวนั้นอะไรน่ะน่ารักจังเลยอ่ะอ๋อตุ๊กตาตัวนี้อ่ะผมไปเจอที่ตลาดมานะครับแม่ซื้อมาฝากคิคุโกะนะ
เออแม่คะหนูอยากเล่นหนูอยากเล่น
ตุ๊กตาน่ารักแบบนี้เนี่ยคิคุโกะจะลูกหนูจะตั้งชื่อตุ๊กตาว่าอะไรดีน่ะ
อืมชื่ออะไรเหรอคะหนูอยากให้ชื่อโอคิคุค่ะจะได้คล้ายๆชื่อหนูน่ะหนูชื่อคิคุโกะ
โอ้ชื่อดูน่ารักดีนะคิคุโกะโหตั้งชื่อได้เก่งมากเลย
เย้เย้เย้ได้เพื่อนใหม่แล้วโอคิคุโอคิคุกับคิคุโกะเป็นเพื่อนกัน
หลังจากนั้นไม่ว่าคิคุโกะจะไปไหนทำอะไรอย่างเช่นเวลากินข้าวเล่นของเล่นเข้าห้องน้ำเข้านอนคิคุโกะก็จะอยู่กับโอคิคุเสมออาบน้ำก่อนนะจ๊ะลูกเดี๋ยวค่อยเล่นตุ๊กตานะเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้หนูนะจ๊ะฟอกสบู่เลย
<laughs> โอคิคุเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
หลังจากนั้นไม่นานคิคุโกะก็เกิดล้มป่วยลงพ่อแม่และพี่ชายของเธอเสียใจเป็นอันมากพยายามพาไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่หายคิคุโกะลูกแม่จ้าทำไมถึงยังไม่หายสักทีหนึ่งนะป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่เนี่ยและเมื่อวันเวลาได้ผ่านไป คิคุโกะก็ยังไม่ดีขึ้นจนในที่สุดเธอก็ได้เสียชีวิตลงซึ่งในขณะนั้นเธอก็ยังคงเอาตุ๊กตาโอคิคุไว้ข้างกายเสมอพ่อแม่และพี่ชายของเธอเสียใจมากจึงได้เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปวางไว้ข้างๆกับที่เก็บเถ้ากระดูกของคิคุโกะเพื่อไม่ให้คิคุโกะรู้สึกเหงาโถเอ้ยคิคุโกะลูกพ่อเฮ้ยชาติหน้าเนี่ยขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่ออีกนะแม่ด้วยขอให้ลูกเนี่ยได้เกิดมามีสุขภาพแข็งแรงมาเป็นลูกของแม่อีกนะคิคุโกะหลับให้สบายนะพี่จะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไว้ข้างๆน้องเสมอเลยหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องราวหลอนๆแปลกๆเกิดขึ้นภายในบ้านทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านเราเนี่ยคิดถึงลูกมากๆเลยอะเออแต่ว่านะเอ๊ะทำไมตุ๊กตาตัวนี้มันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะหรือว่าลูกของเราเนี่ยเอามาวางเอาไว้กันนะอ๋อแม่ครับเห็นตุ๊กตาหรือเปล่าอ่ะตุ๊กตาโอคิคุหายไปไหนอ่ะเอออยู่ตรงนี้ยังไงเหรอจ๊ะลูกที่เตียงของน้องน่ะอ๋อแม่เป็นคนเอามาวางไว้อย่างนั้นเหรอเอามาทำไมอ่ะครับอ้าวไม่ใช่ลูกหรอที่เอามาวางไว้นะแม่ก็เปล่านะอ๋ออย่างนั้นเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมเอาไปวางเก็บไว้ที่ชั้นเองนะคะเอาไว้ให้อยู่กับน้องน่ะอ๋อจะจะลูกทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะในเวลาต่อมา ซูซูกิทำความสะอาดบ้านในบริเวณที่เก็บเถ้ากระดูกอยู่ อยู่ๆตุ๊กตาโอคิคุก็ยิ้ม ซูซูกิก็รู้สึกแปลกๆ เลยเดินเข้าไปดูอ่าถูๆเช็ดสักหน่อยนะ เดี๋ยวฝุ่นเนี่ยจะเกาะหมดนะแม่ทำความสะอาดมาทั้งวันแล้ว ถึงตาฉันบ้างแล้วนะอ๋อเดี๋ยวมาทำความสะอาดตรงนี้ต่อดีกว่า เฮ้ยแต่จะว่าไปนะ ทำไมตุ๊กตาเนี่ยถึงได้ยิ้มหน้าตาแปลกๆแบบนั้นน่ะ เฮ้ยปกติแล้วเนี่ยตอนฉันซื้อมา มันยิ้มแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลย หลังจากนั้น ซูซูกิก็โดนเกณฑ์ตัวไปในสงครามโลก ซูซูกิลูกพ่อไปสงครามครั้งนี้เนี่ยเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้นะ พ่อกับแม่รักแล้วก็เป็นห่วงลูกเสมอเลย ใช่แล้วลูกดูแลตัวเองดีๆนะ แม่จะคิดถึงลูกเสมอนะจ๊ะ ต้องมีชีวิตรอดกลับมาหาแม่กับพ่อให้ได้นะ พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมเนี่ยจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลย แล้วก็รีบกลับมาหาพ่อกับแม่นะครับ ผมขอตัวไปก่อนล่ะ <laughs> ซูซูกิแม่คิดถึงลูก หลายปีต่อมา เมื่อสงครามจบ ซูซูกิได้กลับมาที่บ้าน แต่กลับพบว่าพ่อแม่ไม่อยู่บ้านแล้ว พอเข้ามาดูที่ตุ๊กตา กลับพบว่าตุ๊กตาโอคิคุผมยาวลงมาเลยไหล และปากเธอก็ยิ้มกว้างแบบชัดเจน เอ้ยอะไรกันเนี่ย ฉันจำได้ว่าก่อนฉันไปสงครามเนี่ย ตุ๊กตามันยังผมสั้นอยู่เลยไม่ใช่หรอ แล้วทำไมพอฉันกลับมามันถึงผมยาวขึ้นแบบนี้อ่ะ เอ้ยฉันว่านะแบบนี้เนี่ยไม่ได้การแล้ว พ่อแม่ฉันก็มาอยู่บ้านด้วยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ แถมน้องสาวฉันเนี่ยยังเสียชีวิตด้วยอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นเพราะตุ๊กตาผีสิงตัวนี้อ่ะเอ้ยไม่ได้การแล้วต้องเอาไปไว้วัดแล้วแหละ หลังจากนั้น ซูซูกิจึงตัดสินใจเอาตุ๊กตาไปถวายไว้ที่วัดมันเนนจิ เฮ้ยเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะ แต่ว่านะแล้วพ่อกับแม่ฉันหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวไปตามหาก่อน เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคุณนั่นใช่ลูกเราหรือเปล่านะอ๋อนี่แม่กับพ่อครับ นี่ผมเองนะ ตกใจอะไรกันน่ะแล้วหายหน้าหายตาไปไหนทั้งวันเลยอะโถลูกแม่กลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอแม่คิดถึงจังเลยอะดีนะที่ลูกกลับมาปลอดภัยนะเออพ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกันจ้าซูซูกิอ๋อแล้วนี่แม่กับพ่อเนี่ยหายไปไหนมาเหรอครับ เออพอดีว่าแม่กับพ่อเนี่ยย้ายไปอยู่ที่บ้านญาติมานะจ๊ะลูก เพราะว่าตุ๊กตาผีสิงโอคิคุนั่นแหละ บางวันเนี่ยมันก็ย้ายที่เอง บางวันก็ยิ้ม เดินในบ้านเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าเหมือนตุ๊กตาหันมองตามแม่เลยนะจ๊ะ เออแล้วยังไม่หมดนะลูก เหมือนว่าผมของตุ๊กตาเนี่ยยังค่อยๆยาวออกมาอีกนะ พอได้ยินชาวบ้านบอกว่าลูกกลับมาจากสงครามแล้วเนี่ยพ่อกับแม่ก็เลยรีบกลับมาหาลูกนะจ้าอ๋อพ่อกับแม่ไม่ต้องกลัวตุ๊กตาผีนั่นแล้วนะครับ พอดีว่าผมเอาไปถวายไว้ที่วัดแล้ว พ่อกับแม่สบายใจได้แล้วนะ เอออย่างนั้นเหรอจ๊ะเฮ้ยค่อยโล่งใจหน่อย ต่อมา พระในวัดก็พบว่าผมของตุ๊กตาโอคิคุยาวขึ้นเรื่อยๆ จึงมีการทำพิธีตัดผมให้ตุ๊กตาโอคิคุในทุกๆปี มีหลายคนสงสัยเรื่องผมยาวของโอคิคุ มีสมมติฐานว่าตุ๊กตาประเภทนี้ เวลาทำจะใช้ผมยาวมากกว่า สองถึงสาม เท่าของผมที่เราเห็น วางพาดเอาไว้กลางหัวของตุ๊กตา แล้วใช้กาวยึดไว้ พอนานไป กาวก็เริ่มเสื่อมลง ผมมันก็เลยค่อยๆเลื่อนลงไปทีละนิด ทีละนิด ทำให้ดูเหมือนผมยาวขึ้นได้นั่นเอง แต่ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ไม่มีใครรู้ เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะ ตุ๊กตาผมยาวได้เองด้วยอะ หุยฉันน่ะยิ่งมีตุ๊กตาเยอะๆอยู่ที่บ้านอยู่นะอ๋อว่าแต่นะฉันสงสัยจังเลยอะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นเรื่องจริงนะ มีตุ๊กตาโอคิคุเนี่ยอยู่ที่วัดมันเนนจิจริงๆ ที่จังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นน่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากพิสูจน์นะ ก็ลองแวะไปเยี่ยมได้ ฮะ อะไรนะ แวะไปเยี่ยมตุ๊กตาผีสิงเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก น่ากลัว